สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5%ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก 10%แถมได้แต้มแบบคูณ 2นำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง 35 บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม 159 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย หรือว่า add ไลน์ที่ SI แอปถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium 7 วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ย้อนกลับไปในศึกฟุตบอลคาราบาวครับนะฮะ ในรอบแรกเนี่ยเราสามารถเอาชนะมิลวอลมาได้ 2-0 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมแรกครับที่เราได้เจอครับในฐานะทีมที่สูงกว่าดิวิชั่นของเราครับ ต่อมาครับทางด้านของ Salford City ครับก็ต้องเจอทีมที่ดิวิชั่นสูงกว่าครับอย่าง Bristol Rovers นะครับ โดยเกมนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกันอย่างดุเดือดเลยนะครับผมซึ่งก็มีจุดโทษถึง 3 จุดโทษเลยนะ สุดท้ายนะครับผมซัลฟอร์ดก็สามารถเฉือนเอาชนะไปได้ครับ3-2 ครับเข้าสู่รอบต่อไปในรอบที่ 3 ครับซึ่งในรอบที่ 3 ครับเป็นเกมแรกครับที่เราจะต้องบุกไปเยือนครับและก็เป็นเกมแรกที่เราจะต้องบุกไปเยือนทีมระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมนี่ถือว่าเป็นงานที่หนักที่สุดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับกับการบุกไปเยือนที่ลอนดอนสเตเดียมโดยเกมกับเวสต์แฮมน่าจะเป็นเกมท้าทายที่สุดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานั่นเองครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมมือถืออยู่แล้วนะครับผมและคิดว่าเวลาที่เสียแบบการเล่นเกมนี้เนี่ยจะไม่เสียเปล่าครับเรามาลองใช้บริการแอป Xworld ดูครับและสำหรับ user ใหม่นะครับผมเติมเงินวันนี้นะครับผมรับฟรีทันที 2 เท่านะครับผมเติม 2 ดอลรับ 4 ดอลลาร์ไปฟรีๆเลยครับ ง่ายๆครับก็คือเราโหลดเกมจากแอปนี้ และเราก็ทำภารกิจให้ผ่านเกณฑ์ของแอป และเราก็จะสามารถเคลมเหรียญบิวซึ่งแน่นอนนะครับวิธีก็ไม่ได้ยากครับสมมุติว่าผมอยากจะเล่นเกม The Ant Underground Kingdom เกมนี้นะครับซึ่งทุกคนน่าจะเคยผ่านๆตามมาบ้างแล้วนะได้รับสูงสุด 3.89 ดอลลาร์เลยนะเขาก็จะบอกว่าทำอะไรบ้างถึงจะได้ในส่วนแต้มบิวนะนี่ครับอันที่3เนี่ยอัปเดตราชินีมดให้ได้ระดับ 10 ครับ เราจะได้ถึง 362 บิวนะ นี่ครับทุกคนบิว 108.7 นะครับผมได้จากการทำภารกิจนะเขาจะเขียนไว้เลยนะ ซึ่งบิวนี้นะครับก็ได้มาจากการที่ผมปลดล็อกราชินีมดเลเวล 8 นะครับ ซึ่งก็แป๊บเดียวนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับเล่นแป๊บเดียวก็ได้ 100 บิวแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมก็เล่นเกมเพลินๆนะครับผมก็สามารถที่จะเคลมเหรียญบิวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากการเล่นเกม แล้วก็จากการเทรดนะครับผมเรากลับออกมาที่หน้า wallet ของเราครับจะเห็นว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ 4.59 นะครับหลังจากนี้นะครับทุกคนก็สามารถถอนเงินได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกดไปที่ถอนเลยหลังจากนั้นให้ทุกคนดูรายละเอียดนะครับบัญชีธนาคารเลขบัญชี แล้วก็ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษและเมื่อคำสั่งขายเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้นะครับผมจำนวนเงิน 156 บาท ก็ได้โอนเข้าสู่บัญชีธนาคารเรียบร้อยใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีนะทุกคนเร็วมากๆ และอย่าลืมใส่โค้ดนะครับผม Big Boss What the Fuck ครับในส่วนของโค้ชอั่งเปากันด้วยครับเพื่อลุ้นรับในส่วนของเหรียญบิวฟรีนะครับผมไปลุ้นกันว่าใครจะได้เท่าไหร่แต่มีจำกัดนะครับผมเพียงแค่100โค้ดเท่านั้นอย่าลืมไปใส่กันนะครับ และในเกมถัดไปครับกับการบุกเยือนเวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับเวสต์แฮมก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มค่อนข้างโอเคนะครับกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับรั้งอันดับที่ 4 ของตารางนะครับผมเล่นไป 5 เกม ชนะไป 3 เสมอ 1 และก็แพ้ 1 นะก็ถือว่าฟอร์มโอเคนะในรายของเวสต์แฮมนะครับผมในเกมที่ผ่านมานะครับเขาก็ชนะมาด้วยนะครับในเกมล่าสุดครับซึ่งระบบที่เวสต์แฮมใช้ก็คือ 4-1-4-1 นั่นเองครับก็ถือว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบปอนต่อปอนแล้วเนี่ยทุกตำแหน่งเราเป็นรองทุกหน้าทุกแบบจริงๆฮะนี่ครับการเจอกับเวสต์แฮมครับเราจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับซึ่งก็ถือว่ามาแบบรัดกุมใช้กลางรับคู่ก่อนครับและวันนี้กลางรับ 2 คนของเราเนี่ยใช้เป็นแบบ holding ตัวรับทั้งคู่นะก็คือฮินเชลวูดครับคู่กับควินตินยาครับถือว่าเป็นเกมใหญ่ครั้งแรกครับของโจเซ่เฟกาและก็นักเตะหลายๆคนนะครับของทีมเซาฟอร์ดนะครับวันนี้เจอกับทีมระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลย วันนี้ก็เป็นเกมเราบุกเยือนลอนดอนสเตเดียมครับถือว่าเป็นเกมที่เราจะต้องรัดกุมและก็ระมัดระวังให้ดีครับเห็นและหนึ่งครับมีวานบิสซาก้าด้วยครับโอ้โหแสดงว่าเขาก็เน้นนะโอ้โหเท่าที่เห็นเนี่ยบอกเลยว่ามาแบบชุดเกือบจะเต็มอาจจะมีผสมผสานนักเตะดาวรุ่งบ้างเลยครับแต่ว่าน่าจะเป็นชุดใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะสวัสดีครับนักเตะอย่างจอร์โจสคูเซียสครับวันนี้ได้เป็นกองหน้าตัวเป้าคนเดียวนะก็จับไม้จับมือครับฝากฝั่งของเวสต์แฮมครับ เจอกับ ทีมระดับลีกทูนะวันนี้ก็น่าจะเป็นต่อค่อนข้างเยอะพอสมควรแหละครับและนี่คือ line up เรปของเวสต์แฮมนะครับก็ถือว่า ระบบ 4-1-4-1 นะครับจัดตัวค่อนข้างเต็มพอสมควรนะ อาจจะมีบางตำแหน่งเล็กๆครับที่ rotation แต่โดยรวมเลยครับก็ถือว่าแอบเกือบชุดใหญ่เหมือนกัน และนี่คือระบบของซาวฟอร์ดในวันนี้นะครับก็อาจจะเน้นกลางรับคู่ครับเดี๋ยวมาดูว่า จะตัดเกมเอาทางเวสต์แฮมอยู่หรือเปล่าอะไรครับผมเกม ใหญ่ที่สุดครับในฤดูกาลนี้ของซาวฟอร์ดเริ่มต้นแล้วครับน่าจะเป็นเกมที่ยากที่สุดด้วยครับ ปั๊มไม่ทันแล้วฝากไปที่อีวานหลุดเข้ามาวงในแล้วหักต่อเข้ามาสวยๆจังหวะนี้กดไกลๆโอ้โหได้ชกทิ้งไปก่อนครับจังหวะสัมผัสแรกมาอีกแล้วครับทางด้านของซัมเมอร์วิลเข้าวงในสุดท้ายฟินโอ้โหดักได้ดีมากครับ แล้วแตกเข้ามา เอ็ดเวิร์ดรอเพื่อนเชื่อมครับฝากมาสวยครับและวูดเบิร์นคูเซียสรอซ้ายแล้วซ้ายแทงเข้ามาที่วอลเลม ฝากขวาไปที่เดลคุณส่งต่อมาที่วูดเบิร์นแล้วจังหวะนี้ลงยิงโอ้โหไม่ได้สายเท่าไหร่ครับ ได้ลองซัดไกลครับของวูดเบิร์น ยกมาอเดลคุณครับเก็บบอลได้ครับอาบสูงกว่าฟินแก้ขึ้นมา เน้นครองบอลครับวันนี้ของซาฟอร์ดมาที่วอลเลม ฝากเข้าด้านในมาสวยๆที่คูเซียสลงมาเชื่อมและคูเซียสเห็นขวาเดลคุณหลุดขึ้นมาสวยๆเดลคุณกดแล้วเรียบร้อยไปโอ้จังหวะนี้เอาโอ้โหโชคดีของ ซาวฟอร์ดครับ 1-0 ไปเลยครับ โอ้โห จังหวะลงมาเชื่อมของคูเซียสและแทงให้อเดลคุณได้ยิง แม่แม่นเสาจะจัดแต่ว่าบอลมันก็ไปแม่นหัวผู้รักษาประตูของเวสต์แฮมพอดีแป๊ะ อู้โดนแขนผู้รักษาประตูนะ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยได้จะเป็น own goal นะลูกนี้แต่ว่าเราได้ดวงได้โชคก่อนเนี่ยคูดูสพาออกวงนอกคูดูสจังหวะนี้ speed มาแล้วอามาสเกี่ยวโดนบอลสุดท้ายเอาไปงัดกันได้เตะมุมไปแล้ว แต่ว่าเวสต์แฮมเริ่มได้ครองบอลเหนียวๆอย่างเงี้ยเนี่ยอันตรายด้วย เจอครองบอล dominate เกมใส่แล้วฝากช่องนี้มาสวยๆหลุดเข้ามาเปิดติดเดกูแล้วเอาเข้าไปที่โอ้โห จังหวะนี้เขาก็ได้ดวงเหมือนกันนะจังหวะที่เราอุตส่าห์สกัดได้แต่บอลมันไปทะลักก็เข้าทางกับเวสต์แฮมอีก2ประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้มันจังหวะผิดพลาดเล็กๆของกองหลังทั้งคู่หมดเลยอะ โอ้จังหวะนี้เราอุตส่าห์ตัดได้ครับแต่บอลมันไปทะลักครับแล้วโอ้โหเราเก็บเล่นไม่ทันสุดท้ายเนี่ยมันไปเข้าทางคูดูสแล้วพี่แกได้ซัด โอ้ตรงนี้มันจ่อๆแล้วด้วยครับโอ้เรียบร้อยเลย ดึงจังหวะครับเหมือนเป็นตัวแบกของทีมเลยคูเซียสจังหวะนี้ไปเองแล้วคูเซียสดึงจังหวะคูเซียสฝากมาแล้วฮินเจวุฒกดเอาติดขาครับ ยังโมงได้อยู่แล้วจังหวะที่2เอ้า เขาเก็บไม่ได้ครับผมเป็นซาวฟอร์ดที่ครองบอลเหนียวกว่าแล้วจังหวะนี้อเดลคุณฝากเข้ามาสวยๆวูดเบิร์นแตะต่อให้คูเซียสยิงเรียบร้อยโอ้โห มาเหมือนกันครับ 2-1โอ้โห แม่เล่นสู้สุดใจจริงๆครับนักเตะของซาวฟอร์ดและเน้นครองบอลครับโอ้โห จังหวะนี้อเดลคุณแทงมาสวยครับแล้วเขาเสียตำแหน่งนะสุดท้ายหลุดเข้ามาคูเซียสก็เลือกยิงแล้วโอ้โห แม่ร้อนแรงต่อเนื่องครับจอโจคูเซียส เลือกยิงได้ดีครับแล้วก็เป็น 2-1 ขึ้นนำไปเลย ในครึ่งหลังครับซาวฟอร์ดเปลี่ยน1ตำแหน่งครับเป็นโชบี้โคเลเยอร์ครับได้ลงมาในเรื่องของ ปัญหาครึ่งแรกครับฮินเชวูดพี่แกเล่นถือว่าไม่ได้แย่นะแต่ว่า physical ครับเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยเป็นรองเวสต์แฮมครับอ้าวแล้วเปิดไม่ดีจังหวะนี้อีวานตอกส้นขึ้นมาซัมเมอร์วิลหยอดมาแล้วจังหวะนี้อันตรายมากๆเอ้าน่าจะล้ำหน้าครับโอ้โห เขาหยอดมาลึกพอสมควรครับแล้วก็ล้ำหน้าครับ แล้ววอลเลมครับเปิด cross เข้ามาโชบี้โคโรเยอร์เอาปั๊มล่วงลงไปสุดท้ายโคโรเยอร์เอาโดนเกี่ยวเฮ้ยโอ้โห เหลือจะเชื่อลูกนี้ไม่ฟาวโอ้โหไม่ได้และเลน ยังเป็นฟาว10 นาทีสุดท้ายครับคูโดส speed ขึ้นมาอามาแตะทำได้ดีครับโอ้โหแน่นมากเกมรับวันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วโคโรเยอร์ฝากซ้ายมา จังหวะเดียวครับส่งให้วูดเบิร์นจีเข้ามาแล้วคูเซียสขอ speed โดนบางเล็กน้อยโอ้โหโรดิเกสพี่แกเก๋ากันวนได้ความเก๋าเลย โซเลหมุนออกมาลูกนี้ล้ำหรือเปล่ามาที่ฟูคุกดึงเข้ามาฟูคุกยังยิงไม่ได้ครับออกไปอยู่ที่คูดูสฝากมาที่ฟูคุกแล้วยิงเสาแรกโอ้โหแล้วจับรับได้โอ้โหสวยงาม คูเซียสปั๊มอามาสยังได้อยู่อามาสเอ้ายังฝืนมาเอาสวยงามแล้วคูเซียสออกซ้ายมาที่วอลเลมครับแล้วโอกาสสุดท้ายของซาวฟอร์ดซิตี้ดึงเข้าได้ใน วอลเลม ดึงกลับมาที่โคเลเยอร์คืนกลับซ้ายไปมาที่คูเซียสจีและยกไปสาวสองมงชิงออกมายังเก็บได้และก็เรียบร้อยโอ้โห พลิกนรกกันด้านของซาวฟอร์ดซิตี้ครับบุกมาเอาชนะเวสต์แฮมได้ 2-1 เฉยเลยครับ เจตจำนงชัดเจนมากคือเน้นผลการแข่งขันครับคือถ้าไม่ได้เราไม่เสี่ยงต่อบอลเอาชัวร์ๆแล้ววันนี้เปอร์เซ็นต์การครองบอลเราดีมากครับ โอ้โหต้องชมครับ 2-1 ก็เพียงพอได้ผ่านเข้ารอบต่อไปในศึกคาราบาวคัพนั่นเองเนี่ยทุกคนเปอร์เซ็นต์การครองบอลเราดีกว่าเวสต์แฮมนะก็ถือว่าชัดเจนมากครับเน้นครองบอลนะซึ่งประตูชัยเนี่ยก็ต้องชมครับจังหวะแทงทะลุเข้ามาแล้วกลางรับเขาไม่อยู่สุดท้ายคูเซียสหลุดเข้ามาแล้วก็โอ้โหใส่สกอร์สวยงามถือว่าเป็นผลงาน ระดับชิ้นโบแดงเลยก็ได้นะเกมนี้เพราะว่าเราระดับลีกทูครับ นักเตะรวมกันทั้งทีมเนี่ยผมว่าไม่ถึง15 ล้านนะไม่เกินแน่ๆครับเราเอาชนะทีมระดับเวสต์แฮมได้ที่เป็น top four ระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมว่าก็สุดยอดมากแล้ววันนี้เราชนะแบบไม่ได้เป็นลูกฟลุกนะคือเราชนะโดยแท็กติกด้วยครับเพราะว่าเฟก้าเนี่ยพี่แกวางแผนมาเพื่อให้เราครองบอลและเวสต์แฮมพี่แกหาบอลไม่เจอครับเมื่อเราก็รับกันแน่นด้วยสุดท้ายเฉียบคมกว่านะถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม ในส่วนของผู้เล่นนะครับตอนนี้ตาม stat ที่ลงเล่นให้เราครบทุกนัดเลยครับก็คือด้านของโจนส์ผู้รักษาประตูอันนี้ก็ไม่แปลกใจส่วนเนกรูนะครับเซเฟนเนกรูยืมตัวมาจากออกฟอร์ดครับก็เล่นได้ดีครับในตำแหน่งกองหลังพี่แกก็ได้ลงทุกนัดครับแฮร์รี่อามาสครับโอ้โหเรียกว่าอันนี้เรามีสัญญาซื้อขาดด้วยนะก็ต้องเตรียมเงินให้พอเพื่อที่จะซื้ออามาสด้วยครับซึ่งก็เล่นโคตรดีครับส่วนโทบี้โคโลเยอร์ครับอาจจะยังไม่ได้มีผลงานจับต้องได้แบบเยอะขนาดนั้นนะแต่ว่าจังหวะลงมาพลิกเกมจังหวะลงมาช่วยได้ความใหญ่อะไรเงี้ยพี่แกก็ช่วยได้ดีนะอาจจะได้ดันขึ้นมาเล่นมากขึ้นครับในช่วงหลังๆนี่แหละแล้วก็อีกหนึ่งรายครับโอ้โหจอร์จิโอคูเซียสครับ7 เกมทุกรายการยิงไป7ประตูครับและก็เก็บไป1แอสซิสต์โอ้โหฟอร์มมันร้อนแรงอะไรขนาดนั้นวะน่ะและแน่นอนครับในศึกคาราบาวครับรอบต่อไปเจอกับแมนยูโอ้โหเหลือจะเชื่อ ก็ถือว่าหนักนะครับขึ้นไปอีก step นะครับเหนือเวสต์แฮมไปอีกนะโอ้โหเรียกว่าฟอร์ม ซาฟอร์ดนี่ก็ต้องรับมือกันต่อครับในรอบที่ 4 กับแมนยูซึ่งก็โอ้โหไม่อยากจะคิดครับแต่ว่าจะแข่งกันอีกทีนู่นครับในเดือนหน้านู่นเลยนะและในเกมถัดไปครับกับ MK Dons อันดับ 20 นะครับซึ่งเกมกับ MK Dons นะครับเราอาจจะ rotation นะครับให้นักเตะหลายๆคนที่ไม่ค่อยได้ลงเนี่ยได้ลงกันบ้างครับแล้วก็รวมถึง MK Dons ปีนี้ก็ฟอร์มไม่ได้ดีด้วยนะรั้งอันดับ 21 แล้วนะครับตอนนี้แล้วก็2เกมที่ผ่านมาพี่แกแพ้มาทั้ง2เกมเลย เอาละครับผมเกมถัดไปกับ MK Dons ครับ เราถือว่าเราต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับช่วงนี้เราเจอในช่วงค่อนล่างของตารางครับและก็ต้องรั้งอันดับที่ 1 ให้ได้ครับเพื่อที่จะเก็บแชมป์ให้ได้ในปีนี้ครับสำหรับลีก 2เราเจอทีมสำหรับครึ่งล่างตารางนะครับในช่วง 5-6 เกมที่ผ่านมาเราก็ต้องเก็บแต้มให้ได้แบบ รัวๆนะครับเพื่อที่จะ ลุ้นแชมป์ในปีนี้นะครับเพราะเป้าหมายเราคือแชมป์ลีก 2 นั่นเองครับผมเกมกับ MK Dons อันดับ 21 ครับเราคืออันดับที่ 1 ครับวันนี้ก็ จัดเต็มครับ rotation บางตำแหน่งด้วยครับวันนี้โทบี้คอร์เยอร์ได้เล่นเป็นกลางรับตัวเดียวครับ เฮนรี่ย้อนกลับมาและยิงไกลไม่ตรงกรอบครับแม่ทักทายก่อนเลยแล้วเอาเปิดมาไม่ดีแต่เดลคุณพี่แก speed เลยจังหวะนี้ความเร็วเข้าวงในสุดท้ายโอ้โหโดนโฉบตัดหน้า แม่น่าเสียดายครับจังหวะแต่บอลยาวไปนิดเดียว มาที่แม็กนิวเงยหน้ามองแล้วกดเลยโอ้โหเกือบไป ก็อย่างที่บอกครับในช่วงหัวตารางใน 4-5 ทีมก็จะแข่งกันน่าจะยาวๆไปถึงท้ายๆครับฟินตัดมา เก็บได้ที่วูดเบิร์นจังหวะนี้อเดลคุณอยู่ซ้ายเหมือนจะแรงไปจับบอลลงแล้วปาดตบกันมาโอ้โหไม่ดีครับเดลคุณครับจะได้เปิดหรือเปล่าวันนี้ย้อนกลับมาฝากมาที่คิวบี้เปิดติดแอดดูครับคืนกลับมาที่ผู้รักษาประตู และโจนครับหยอดโด่งๆยาวๆขึ้นมาคูเซียสมงเก็บบอลไม่ได้แล้วจะโดนไปต่อครับโอ้วันนี้มาได้ดีครับเอ็มเคดอนฝากมาช่องนี้สวยๆแล้วกดเลยโอ้โห เราประกบตัวรวมแล้วแต่เขายิงไม่ดีฮะ แล้ววันนี้ rotation ของซาวฟอร์ดมีปัญหาเหมือนกันครับจังหวะโดนเจาะตรงกลางแล้วไปที่เชสเตอร์ฝากมา ที่แม็กนิว speed หนีมาความเร็วใช้ได้แม็กนิวแล้วแทงช่องนี้เดลคุณหลุดขึ้นมาเดลคุณตบกลางโอ้ล้ำหน้าไปครับคุณ เก็บได้ครับคืนกลับมา ตรงกลางที่โทบี้โคลเยอร์ ฝากมาจังหวะนี้โอ้แรงไปหน่อยครับจ่ายบอลไม่เนียน อ้าวแล้วแย่งได้จังหวะนี้แม็กนิวส่งต่อให้คูเซียนหลุดขึ้นมาแล้วกดซ้ายโอ้โหเรียบร้อยจังหวะที่ตัดมาตรงกลางแล้วโอ้โหเดี๋ยวว่าคมกริบเลยครับ ใช้หน้าคู่แล้วก็ขยันบีบซะด้วยวันนี้เนี่ยคู่แม็กนิวกับ คูเซียสครับและจังหวะนี้ออกตัวช้ากว่าด้วยนะคูเซียสแต่ว่าพี่แกแซงมุดแซงมาได้เฉยครับแต่ออกซ้ายแล้วกดเต็มข้อครับลูกนี้ถือว่าคมกริบเลย ยิงแบบ ดุดันมากครับแล้วก็ใช้ความผิดพลาดของ MK ดอนเป็นประตูขึ้นนำของคูเซียสไปเลยสโคออกมา จะกระชากหนีแล้วจังหวะนี้หนีมาได้สวยครับเอาเกมรับไม่เนียนเท่าไหร่แล้ววนกลับเข้ามาหักเข้ามาจังหวะนี้กดโดนเลยโอ้โห แม่เกมรับ เอาไม่อยู่ตัดไม่ขาดครับโอ้โหวันนี้ไม่มีแอริอามาสไม่มีเนกรูครับโอ้โหมีปัญหาเลยครับกองหลังฮินเชวูดที่ได้ลงไปเล่นในตำแหน่ง CB ก็โอ้หลุดตำแหน่งเหลือเชื่อเหมือนกันนะวันนี้ ทำให้โดนตีตื้นขึ้นมาเป็น 1-1 เลยอะ เอาละครับครึ่งหลังอาจจะมีเปลี่ยนครับทางด้านของเฟก้าคือวันนี้พี่แกก็ให้โอกาสนะครับอย่างฮินเชวูดที่เป็น CDM แล้วแต่ว่าลงไปเล่นเป็น CB และทำได้ดีครับแม็กนิว เลือกขวาสุดไปครับจังหวะนี้มาที่เชสเตอร์ดึงกลับมาที่แม็กนิวแล้วงัดใส่สุดโอ้โห ได้กดแรงๆ และเขาสาดทิ้งขึ้นมาน่าจะหมดครึ่งแรกนะครับจะเงเรียบร้อย ครึ่งหลังมีเปลี่ยนแน่ๆเลยครับอยู่ที่ว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งไหนบ้างครับเพราะว่าครึ่งแรกมีหลวมค่อนข้างเยอะมากครับ แล้วมีเปลี่ยนเลยครับโอ้โหฮินเชวูด โดนช็อตแล้วก็วอลเลมครับลงมาแล้วครับโอ้โหถือว่าเปลี่ยนตัวเก่าลงกินตินยาลงมาด้วยครับเหมือนจะ drop ทางด้านของโชบี้โคโรเยอร์ครับลงไปเล่นเป็น CB นะแล้วก็ควินตินยาลงมาบัญชาการเกมครับแดนกลาง ครับแอนดูฝากมาสวยครับ แล้วแม็กนิว แทงช่องนี้ให้คูเซียสหลุดขึ้นมาคูเซียสจับได้คูเซียสดึงจังหวะแล้วคูเซียสโอ้โห สวยงามจนจัดคูเซียสโอ้ย แม่ โอ้โหความนิ่งเป็นของเขาจริงๆฮะโอ้แล้วเจิดฉายมากก็เป็น2-2เลย โอ้จังหวะนี้ดึงหนีแล้วโอ้โห fake shot หลบและยิงโอ้โหสวยและ perfect มากลูกนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนขอเบรกก่อนมันเป็น 2-2 ได้ไงอ่ะมันเป็น 2-2 ได้ไงเกม bug ปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 1-1 ใช่ไหมทุกคน แล้วมันมาเป็น 2-2 ได้ไงมึงโกงกู เอฟเคดอนเหลือเชื่อโอ้ทุกคนผมโดนโกงครับเฮ้ยมันเป็น 2-2 ได้ไงอ่ะอันนี้งงจัดนะครับไม่เคยเกิดไม่เคยเจอด้วยโอ้นี่ครั้งแรกแล้วผ่านมา77นาทีครับตอนนี้เราเปลี่ยนเพิ่มนะครับเราโดนโกงซึ่งหน้าครับแล้ว2นาทีครบครับโอ้โหเกมนี้เราโดนโกงครับเราฟ้องร้องที่ใครได้บ้างครับเนี่ย <laughs> เหลือเชื่อครับครึ่งหลังยิงกันเพิ่มไม่ได้ครับ จริงๆเรายิงเพิ่มได้ดิแต่ว่ามันนะยิงเพิ่มไม่ได้ครับมันมาจากไหนไม่รู้สกอร์2-2เฉยเลยแต่ก็ทำแต้มหล่นครับกับทีมอันดับ21ไปครับ ผมโดนโกงครับจาน และนี่คือหลักฐานครับที่เกมเมื่อกี้ผมโดนโกงจริงนะคือจังหวะที่ออกสตาร์ทครึ่งหลังใช่ไหมผมก็เข้าไปเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวทุกคนตอนนี้สกอร์มันยัง 1-1 ทุกคนดูทางขวานะพอหลังจากที่ผมเนี่ยกดเปลี่ยนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็กดโอเคออกมาปุ๊บ สกอร์ทางขวาเนี่ยมันลั่นนะครับผมเป็น 2-1 จากฝั่ง MK Don เฉยเลยครับซึ่งผมงงมากและถ้าเกิดย้อนกลับไปครับในเกมนาทีที่ 48 47 เนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยไม่มีการยิงเกิดขึ้นนะครับจากฝั่งของ MK Don ด้วยซ้ำและประตูที่ 2 มึงมายังไงวะเพื่อน <laughs> ซึ่งก็แน่นอนครับ2แต้มที่เสียไปเอาจริงก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายหรอกแต่ว่าตอนนี้มันโกงแล้วครับทางด้านของ MK Don นะผมจะแช่งให้มันตกชั้น <laughs> มึงโกงกูใช่ไหมกูแช่งให้มึงตกชั้นเลยนะครับตอนนี้ครับในศึกฟุตบอลลีก2เนี่ยจอโจคูเซียสนะครับพี่แกก็ขึ้นมาเป็นดาวซัลโวคู่กับทางด้านของมาดูนแล้วนะจากฮาโลเกตเท้าที่10ประตูเท่ากันครับแต่ว่าน้องเนี่ยลงเล่นน้อยกว่านะ ถือว่าฟอร์มจับต้องได้มากๆครับซึ่งใน part ต่อไปครับเราอยู่ในช่วงของคาราบาวครับกับแมนยูนะครับ part ต่อไปสนุกแน่นอนทุกคนอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมซึ่งก็เป็นเกมใหญ่อีกหนึ่งเกมครับกับการบุกไปเยือนแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะต้องมาดูกันต่อใน part ต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับช่อง Bigbosswtf ด้วยแล้วกันนะครับผมและวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอคนละหนึ่งกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Bigbosswtf นะครับผมและเจอกันใหม่ใน part ต่อไปต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีบ๊ายบายจ้า